หลังครั้งก่อน อย่าลืมนคร ชัยศรี
พวกเฮาวงดนตรีลูกทุ่งธารามาศโรงเรียนลำปลายมาศพร้อมที่สิทำการแสดงแล้วจ้า ขอเสียงปรบมือเพื่อที่สิเป็นกำลังใจ ให้พวกเขาแน่จ้า
สาวน้อยหน้านวลมากับเรือด่วนสายบ้านเพนพบหนุ่มน้อยทำเหมือนแฟน มามองยิ้มแป้นทั้งที่เพิ่งเจอ เรือด่วนบ้านแพนเขาเหมือนแฟนพี่เสมอ จะรีรักก็แสนเศร้าเหมือนเคยเจอพี่ที่ปทุม พอถึงท่าเตียนเดินเที่ยววนเวียนไม้เกี่ยวพา ซื้อลูกเงาะมังคุดมา ยืนรอที่ท่าน้ำที่ชุมนุม พ่อหนุ่มบ้านไกลถึงหัวใจพี่ตกหลุมมาหลงรักน้องเนื้อนุ่ม แม่ค้าตาคมสาวบ้านแพ ท่าเตี ยนนั่นนะ พี่จ๋า อย่ารอ รักจริงแล้วก็ อย่าคิดรอที่นั่นนะแฟน ตามบึงให้ถึงบ้านแพนถ้ารักยังมีเหลือแล่นถึงบ้านแพนไม่ต้องกำสวน แม่ค้าบ้านแพนจำต้องลาแฟนแถวท่าเตียนถึงเมืองนนสวนทุเรียนน้องกลัวที่เสียนน้ำตำผิวนวล เรือด่วนผ่านไป แสนอาลัยหนุ่มชาวสวนถึงปทุมใจแสนปวนเมื่อยามเรือด่วนหวนกลับบ้านเพ ท่าเตียนนั่นนะ พี่จ๋า อย่ารอ รักจริงแล้วก็ อย่าคิดรอที่นั่นนะแฟน ตามบึงให้ถึงบ้านแพนถ้ารักยังมีเหลือแล่นถึงบ้านแพนไม่ต้องกำสวน แม่ค้าบ้านแพนจำต้องลาแฟนแถวท่าเตียนถึงเมืองนนสวนทุเรียนน้องกลัวที่เสียนน้ำตำผิวนวล เรือด่วนผ่านไป แสนอาลัยหนุ่มชาวสวนถึงปทุมใจแสนปวนเมื่อยามเรือด่วนหวนกลับบ้านเพ
เรียนท่านคณะกรรมการและผู้ชมทุกท่านที่มีใจรักในบทเพลงลูกทุ่ง ดิฉันเด็กหญิงพิญญดาใจสว่าง รับหน้าที่เป็นพิธีกรวงดนตรีลูกทุ่งธารามาศโรงเรียนลำปลายมาศสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบุรีรัมย์ภายใต้ผู้สนับสนุนท่านผู้อำนวยการประภาสสนิทรำควบคุมและฝึกซ้อมโดยคุณครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะโรงเรียนลำปลายมาศ บทเพลงที่จบลงไปก่อนหน้านี้มีชื่อว่าเพลงคอยพี่ที่บ้านแผนต้นฉบับขับร้องโดยคุณยุพินแพรทองประพันธ์คำร้องและทำนองโดยอาจารย์สนิทมโนรัตน์ ในวันนี้นำมาขับร้องโดยน้องแผนเด็กหญิงปาลิตาปัญญานามนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม และบทเพลงต่อจากนี้ไปเป็นบทเพลงที่มีความสนุกสนานเร้าใจต้นฉบับขับร้องโดยคุณบุษบาอธิษฐานประพันธ์คำร้องและทำนองโดยอาจารย์ชลธีทานทอง หากหัวใจของทุกท่านพร้อมแล้วขอเชิญรับชมรับฟังกับบทเพลงที่มีชื่อว่าโอ้โหบางกอกได้เลยค่ะ
โอ้โห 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 นี่หรือบางกอกผิดกับบ้านนอกตั้งหลายศอกหลายว่า รถราแล่นกันวุ่นวายมากกว่าฝูงควายฝูงวัวบ้านนา ผู้คนเดินชนหัวไหลไม่รู้ไปไหนเดินไปก็เดินมา เอ๊ะ ป้าออนแกบอกเข้ามาบางกอกต้องมองซ้ายขวา ระวัง อย่าบางกะปิเดี๋ยวคนบางกอกเขาจะตำหนิว่าเราน่ะสิไก่นะ โอ้ยป้าอ่อนโกหกฉันเดินเหงื่อตกเฝ้ามองซ้ายขวา ไม่เจอ เลยอ่างกะปิหรือคนบางกอกไม่มีสติจะกินกะปิน้ำปลา โอ้โหนี่หรือบางกอกที่กับบ้านนอกตั้งหลายศอกหลายว่า รถราแล่นกันวุ่นวายมากกว่าฝูงควายฝูงวัวบ้านนา ผู้คนเดินชนหัวไหลไม่รู้ไปไหนเดินไปก็เดินมา มาบางกอกนี่งงจริงผู้ชายจับมือผู้หญิงได้ผู้หญิงจับมือกับผู้ชายเขาช่างไม่อายใจกล้า คนบางกอกนี่งงจริงผู้หญิงเป็นแฟนผู้หญิงนั้นผู้ชายเป็นแฟนผู้ชายนั้นถ้าเป็นบ้านฉันฟ้าผ่า โอ้โหนี่หรือบางกอกที่กับบ้านนอกตั้งหลายศอกหลายว่า รถราแล่นกันวุ่นวายมากกว่าฝูงควายฝูงวัวบ้านนา ผู้คนเดินชนหัวไหลไม่รู้ไปไหนเดินไปก็เดินมา มาบางกอกนี่งงจริงผู้ชายจับมือผู้หญิงได้ผู้หญิงจับมือกับผู้ชายเขาช่างไม่อายใจกล้า คนบางกอกนี่งงจริงผู้หญิงเป็นแฟนผู้หญิงนั้นผู้ชายเป็นแฟนผู้ชายนั้นถ้าเป็นบ้านฉันฟ้าผ่า โอ้โหนี่หรือบางกอกที่กับบ้านนอกตั้งหลายโศกหลายว่า รถราเล่นกันวุ่นวายมากกว่าฝูงควายฝูงวัว บ้านนา ผู้คนเดินชนหัวไหลไม่รู้ไปไหนเดินไปก็เดินมา
สุดท้ายนี้พวกเราวงดนตรีลูกทุ่งธารามาศโรงเรียนลำปลายมาศก็ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการและผู้ชมทุกท่านที่มาให้กำลังใจพวกเราในวันนี้ และที่ขาดไม่ได้ขอขอบคุณคณะคุณครูโรงเรียนลำปลายมาศที่คอยสนับสนุนพวกเราเสมอมาสำหรับวันนี้พวกเราวงดนตรีลูกทุ่งธารามาศโรงเรียนลำปลายมาศก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ
มาบางกอกนี่งงจริงผู้ชายจับมือผู้หญิงได้ผู้หญิงจับมือกับผู้ชายเขาช่างไม่อายใจกล้า คนบางกอกนี่งงจริงผู้หญิงเป็นแฟนผู้หญิงนั้น ผู้ชายเป็นแฟนผู้ชายนั้น ถ้าเป็นบ้านฉันฟ้าผ่าโอ้โหนี่หรือบางกอกผิดกับบ้านนอกตั้งหลายศอกหลายว่า รถราเล่นกันวุ่นวายมากกว่าฝูงควายฝูงวัวบ้านนา ผู้คนเดินชนหัวไหลไม่รู้ไปไหนเดินไปก็เดินมา
ขอเสียงปรบมือให้กับลำปลายมาศนะครับจากสพบบุรีรัมย์นะครับ แต่นี้ก็ถือว่าเป็นวงสุดท้ายนะครับในการประกวด แข่งขันวงดนตรีลูกทุ่งประเภททีมขอไข่นะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่สามนะครับสิ้นสุดการประกวดแข่งขันวงดนตรีลูกทุ่งนะครับ ก็ อย่างไรก็แล้วแต่ครับ แต่ละทีมก็ถือว่า ฝากฝีไม้ลายมือฝาก ความสามารถทางด้านดนตรีทางด้าน ร้องทางด้านเต้นรำแดนซิ่งนะครับได้อย่างดีทีเดียวนะครับก็